Xie Lian San Lang Fu Yao Ban Yue และ Kemo อยู่ในบ่อคนบาป งูหลายร้อยตัวตกลงมาจากด้านบน Fu Yao กล่าวหาว่า Ban Yue โกหกว่าควบคุมงูของเธอไม่ได้ เพราะไม่มีใครโจมตีเธอ San Lang เสริมว่าเขาเป็นคนเดียวที่ถูกงูโจมตี Fu Yao บอกว่าถ้า Ban Yue ไม่ได้โกหก San Lang ก็คือคนที่รับผิดชอบเรื่องวุ่นวายนี้ Xie Lian ปกป้องพวกเขาและบอกว่าไม่ใช่พวกเขา San Lang ตระหนักได้ว่ามีงูตกลงมาอีกมากมาย เขาจึงดึงร่มสีแดงเข้มออกมาเพื่อปกป้อง Xie Lian ร่วมกับตัวเขาเอง San Lang บอกว่า Fu Yao จะไม่เป็นไร แต่ Fu Yao สร้างไฟเพิ่มไม่ได้ เพราะสิ่งนั้นกดพลังเวทไว้ San Lang ปกป้องตัวเองโดยบอกว่าไม่ใช่เขานะ Xie Lian สรุปว่ามีอีกคนหนึ่งซ่อนอยู่ในบ่อนอกเหนือจากพวกเรา ทันใดนั้น Ban Yue ก็ถูกใครบางคนลักพาตัวไป Xie Lian รีบวิ่งไปหาเธอพร้อมกับ San Lang และร่มของเขา ดาบอันตรายโผล่มาจากไหนไม่รู้ แต่ San Lang ก็นำอาวุธของเขาออกมา และหยุดยั้งไม่ให้ทำร้าย Xie Lian จากนั้นเขาก็มอบร่มให้และเข้าไปในความมืดเพื่อต่อสู้กับบุคคลที่ 6 Xie Lian ก็พยายามเรียกหา Ban Yue Fu Yao โกรธพูดว่า Ban Yue คือผู้กระทำผิดและ Xie Lian ไม่ควรดูแลเธอ เขาเสริมว่าคนทรยศเช่นเธอและส่วนจีเป็นนางนกต่อ Xie Lian รู้ว่าใครคือคนที่ 6 คนคนนั้นคือเป่ยซิ่วเขาอนุมานได้หลายเบาะแสว่าเขาคืออาเจ้าปลอมตัวมา เวทของ Fu Yao กลับมาหลังจากที่ San Lang เอาชนะเป่ยซิ่ว Kemo รู้ตัวว่าเป็นเป่ยซิ่วและพยายามโจมตีเขา แต่ Fu Yao ก็ยับยั้งเขาไว้ จากนั้น Xie Lian ก็ตระหนักว่าเขาคือเพื่อนสมัยเด็กของ Ban Yue ซึ่งเป็นเด็กชายหยงอัน ในที่สุด Ban Yue ก็สารภาพว่าเป่ยซิ่วช่วยเธอหลายครั้งเมื่อเธอถูกเด็กๆของ Ban Yue ทุบตี เธอไม่เคยถูกบังคับให้ทำอะไรเช่นการเปิดประตู หลังจากการเสียชีวิตของนายพลหวา เธอไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องปลอม เลยตั้งใจที่จะล้างแค้นให้กับเขา Ban Yue ขอโทษหลายครั้งก่อนหมดสติ San Lang ก็จับเธอได้ทัน Kemo และเป่ยซิ่วโต้เถียงเกี่ยวกับอดีต ในตอนท้ายเขาบอกว่าเขาไม่เคยเสียใจกับจา Ban Yue เลย เสียงผู้หญิงจากเหนือหลุมขัดจังหวะโดยบอกว่าเป่ยซิ่วไม่เสียใจจริงๆที่ฆ่าพ่อค้าผู้บริสุทธิ์เหล่านั้นทั้งหมด ทันใดนั้นทุกคนก็ถูกลมพัดจนลอยขึ้นมาจากหลุม แล้วหนานเฟิงปรากฏตัวขึ้นด้วยใบหน้าที่ดูบอบช้ำ ปรากฏว่าผู้หญิงที่สวมชุดนกเป็ดน้ำคือเทพแห่งสายลม เธอดุเป่ยซิ่วเกี่ยวกับอาชญากรรมที่ก่อขึ้น จากนั้นขอโทษ Xie Lian ที่ทำให้เขาติดอยู่ในพายุทราย เทพแห่งสายลมบอกว่าเขาสามารถหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ได้ โดยรับรองกับ Xie Lian ว่า Ban Yue จะไม่ถูกใช้เป็นแพะรับบาป ผู้หญิงในชุดดำถัดจากเทพแห่งสายลมบอกว่าให้รีบหน่อย ในตอนท้ายทั้งสองคนรับ Kemo และเป่ยซิ่วไปเพื่อรับการลงโทษ เป่ยซิ่วมีภาพในอดีตเมื่อเขาต่อสู้กับ Ban Yue ด้วยความยากลำบากมากมาย เขาไม่สามารถรับตำแหน่งได้ง่ายๆ เนื่องจากภูมิหลังทางครอบครัวที่เป็นลูกนักโทษ เมื่อ Ban Yue เปิดประตู เธอถูกมัดไว้เหนือหลุมคนบาป ภาพย้อนหลังจบลงเมื่อเป่ยซิ่วพบร่างของเธอ หนานเฟิงเตือน Xie Lian ให้อยู่ห่างจากเรื่องนี้หลังจากรายงานจุนวูเพราะเขาทำให้นายพลเป้ยขุ่นเคือง โดยความหายนะของเป่ยซิ่ว San Lang ให้ความมั่นใจกับพวกเขาว่าเป่ยหมิงเป็นคนที่น่าภาคภูมิใจและจะไม่เล่นกลสกปรกใดๆ จากนั้นเขาก็มอบไหให้ Xie Lian เพื่อย้าย Ban Yue เข้าไปข้างในนั้น ทั้งสามกลับไปที่กลุ่มของเทียนเซินและรักษาลุงที่ติดเชื้อ บรรดาพ่อค้าก็เดินทางกันโดยสวัสดิภาพ หลังจากกล่าวคำอำลา Xie Lian ถามหนานเฟิงว่าเขาต้องการอยู่กินข้าวด้วยกันไหม ซึ่งเขาตอบว่าแม่ทัพขอให้เขาทำงานและรีบจากไป Xie Lian ถามว่าเฉินว่าเขาอยากกินอะไร San Lang กล้าวเข้ามาใกล้ Xie Lian และบอกว่าให้เรียกเขาว่า San Lang จะดีกว่านะ แล้วตอนนี้ก็จบลง ขณะที่ Xie Lian และวาเฉิงอยู่ในศาลเจ้าปูกี้ Xie Lian กำลังทำอาหารขณะที่ทั้งคู่สนทนากัน รู้สึกแตกต่างออกไปเมื่อวาเฉิงเรียกเขาว่าราชกุมารมันรู้สึกเหมือนกำลังได้รับสมบัติล้ำค่า Xie Lian ถามว่าไปทำอะไรที่ภูเขาอยู่จุน วาเฉิงบอกว่ามีสองคำตอบ เขาเบื่อหรือมาเพื่อ Xie Lian โดยเฉพาะ Xie Lian เลือกคำตอบแรก ว่าเฉิงถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขาคือญาติพิรุณหยดบุปผา ซึ่ง Xie Lian ตอบว่าเขาไม่มีทิฏฐิด้วยรูปร่างหน้าตา และนั่นหมายความว่าวาเฉิงมีระดับการทำลายล้างเป็นอย่างน้อย เขายังสวมชุดสีแดงและไม่เกรงกลัว ทันใดนั้นโหลใบหนึ่งก็เริ่มกลิ้งไปที่ประตู Xie Lian เปิดทางและปล่อยให้วัตถุนั้นไปหน้าศาลเจ้าปูกี้ กลายเป็น Ban Yue ที่ถูกผนึกไว้ในโหล เธอถามว่าเป่ยซิ่วจะเป็นอย่างไร Xie Lian ไม่รู้ แต่เป่ยซิ่วจะถูกลงโทษ Ban Yue บอกว่าเธอต้องการกอบกู้โลกและอธิบายว่า Xie Lian คือคนที่สอนเธอในเรื่องนี้ Xie Lian รู้สึกสับสนเมื่อวาเฉินมองเห็นการเปิดเผยดังกล่าว Ban Yue บอกว่าเธอไม่ได้ทำในสิ่งที่เธอทำมาตลอด 200 ปีที่ผ่านมา และไม่รู้ว่าอะไรถูกหรือผิดอีกต่อไป เธอถาม Xie Lian ว่าเธอผิดพลาดตรงไหนในชีวิต Xie Lian ก็ไม่รู้คำตอบ Xie Lian เข้าไปในศาลเจ้าพร้อมกับวาเฉิงหลังจากปล่อยให้ Ban Yue อยู่ข้างนอกเพื่อคิดอยู่พักหนึ่ง Xie Lian ถามว่าทำไมอวตารของเป่ยซิ่วถึงอ่อนแอน้อยกว่าวาเฉิง ซึ่งเขาตอบว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงของเขา Xie Lian คว้าใบหน้าของเขาและสแกนเพื่อดูว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่แล้วเขาก็ตระหนักได้ว่านี่ค่อนข้างไม่เหมาะสมเขาปล่อยหน้าออก Xie Lian ถามว่าเฉิงว่าเขาเห็นรูปลักษณ์ดั้งเดิมของเขาหรือไม่ แต่แล้วเขาก็ขอโทษเนื่องจากวิญญาณระดับสูงจะไม่แสดงตัวตนที่แท้จริง Xie Lian ตระหนักได้ว่าอาหารไหม้หมดเลยว่าเฉิงบอกว่าเขาไม่หิวและพวกเราก็ควรเข้านอนได้แล้วหลังจากเข้านอนแล้ว Xie Lian ถามว่าเฉิงว่าเขาเคยพบกับผีคนอื่นๆเช่นจีหลงบ้างไหมว่าเฉิงตอบว่าเคยทักทายกันมาบ้าง Xie Lian ยอมรับว่าอาณาจักรผีนั้นดีกว่าสวรรค์เพราะเขาต้องจำชื่อเทพมากมายอาณาจักรผีนั้นมีความเข้มงวดน้อยกว่าสวรรค์ว่าเฉินบอกว่าอย่าไปใส่ใจมันเลยแต่ Xie Lian บอกว่าเขาไม่อยากทำให้ใครขุ่นเคืองว่าเฉิงเสริมว่าถ้าพวกนั้นขุ่นเคืองกับสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนั้นก็เป็นคนใจแคบว่าเฉิงทำให้ Xie Lian นึกถึงวลีอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาฉันอยากกอบกู้โลก Xie Lian รู้สึกเขินอายและบอกว่ามันเป็นเรื่องโง่ที่เขาพูดแบบนั้นว่าเฉิงบอกว่ากล้าที่จะพูดสิ่งเหล่านั้น Xie Lian ยอมรับว่าเขาเคยพูดสิ่งที่โง่เขลาเมื่อตอนที่เขายังเด็กเมื่อหลายร้อยปีก่อนเขาได้พบกับคนที่ไม่มีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่และถาม Xie Lian ว่าทำไมพวกเขาถึงมีชีวิตอยู่ต่อไปเขาตอบว่าถ้าไม่มีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ข้าเป็นเหตุผลนั้น ว่าเฉินพูดว่าถ้ารูปลักษณ์เดิมของเขาดูน่าเกลียด Xie Lian พยายามบอกว่าจะไม่ตัดสินเขาแต่ว่าเฉินหันกลับมาดูเหมือนกำลังร้องไห้ Xie Lian พยายามตรวจสอบเขาแต่พบว่าเขากำลังหัวเราะต่างหาก Xie Lian บอกว่าเขาจะไปนอนแล้วและกล่าวราตรีสวัสดิ์ด้วยความหงุดหงิดว่าเฉินบอกว่าครั้งต่อไปที่พบกันเขาจะแสดงรูปลักษณ์ที่แท้จริงออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น Xie Lian พบสร้อยคอเงินที่คอของเขาและว่าเฉินก็ไม่อยู่แล้วแล้วตอนนี้ก็จบลง